สวัสดีค่ะ กลับเข้ามาสู่บ้านสวนวรินญานะคะ วันนี้เราก็จะมีบอนบ้านๆนะคะ แต่ว่าเป็นชื่อมงคลนะคะ ให้กับ ผู้ชมได้รับฟัง หรือว่าเลือกซื้อหากันได้นะคะ ลักษณะบอนบ้านๆชื่อมงคลพวกนี้ ดีอย่างตรงที่ว่าไม่ว่าเราจะเจอหน้าฝนหน้าหนาว หน้าร้อนขนาดไหนนะคะ พวกนี้ก็จะทนนะคะ ทนจะไม่มีการผลัดใบนะคะ แล้วก็สี การที่จะกัดสีออกมาแบบนี้นะคะ เราต้องใช้เวลาในการ เลี้ยงนานมากๆนะคะ ใครที่เคยเลี้ยงฮกหลงจะรู้ ดีนะคะ เราก็มีฮกหลงหลายราคานะคะ ที่มาแบ่งปันให้กับ พ่อแม่พี่น้องแล้วก็ลูกค้าทุกท่านนะคะฮกหลงกระถางนี้ฮกหลงมี2สายพันธุ์นะคะ ทุกคน สายพันธุ์เขาเรียกว่าสายพันธุ์เตี้ย สายพันธุ์พุ่มเตี้ยนั่นคือใบโพนะคะ จะออกสีชมพูจัดนะคะ เวลาเขากัดสีนะคะ แล้วก็จะมีพันธุ์ที่พันธุ์ใบแหลมๆเขาเรียกพันธุ์ใบสูง ต้นสูงค่ะ จะมี2สายพันธุ์นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าฮกหลงทรงพุ่มเตี้ยนะคะ ทรงพุ่มเตี้ยก็จะเป็น สี จัดจ้านนะคะ กระถางนี้นะคะจะอยู่ที่400 บาทนะคะ กระถางเหมาะเอาไป ประดับหรือตั้งโชว์นะคะ จำนวนต้นจะอยู่ที่ประมาณ10 กว่าต้นนะคะ ทุกคน10 กว่าต้นนะคะ ใครสนใจก็เดี๋ยวเราจะแปะเบอร์โทร ID Line ไว้ให้นะคะ ก็แอดไลน์มาถามราคาหรือว่า ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ กระถางนี้จะอยู่ที่400 บาทนะคะ400 บาทนะ มีหลายราคานะคะ ส่วนพุ่มนี้นะคะจะเป็นพุ่มกอใหญ่นะคะ พอกอใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะเนาะ นี่นะคะมีจำนวนต้น เยอะมากๆเลยนะคะ เนี่ย ประมาณ20กว่าต้นได้นะคะพุ่มนี้นะ ประมาณ20ต้นได้นะคะ สีชมโหสีสวยนะคะ สีแบบแจ่มมากเลยฮกหลงทรงพุ่มเตี้ยนะคือทรงใบโพนะคะ ทรงใบโพนะฮกหลงจะมี2สายพันธุ์นะคะ กระถางนี้จะอยู่ที่680 บาทนะคะ680 บาทนะคะ ต่างจากไซส์400นิดนึงนะเพราะเป็นพุ่มใหญ่นะคะ680 บาทนะคะ กระถางนี้จะรองลงมาจากพุ่มใหญ่นิดนึงนะคะ อันนี้คือพุ่มใหญ่เนาะ680 บาท ส่วนกระถางนี้จะรองลงมานะคะ จะขายอยู่ที่550 บาทนะคะ550 บาทนะคะ ก็มี10กว่าต้น เช่นเดิมนะคะ กัดสีสวยแล้วนะคะ กัดสีสวย ทุกใบแล้วนะคะ กัดสีสวยแล้วทุกใบเนาะ การจะเลี้ยงฮกหลงกัดสีสวยต้องใช้เวลาเลี้ยงมากๆ กระถางจะอยู่ที่550 บาทนะคะ ใครสนใจก็ ทักถามได้นะคะ ส่วนกระถางนี้ จำนวนต้นจะอยู่ที่ประมาณ20กว่าต้นเหมือนกันนะคะ กระถางนี้จะอยู่ที่570 บาทนะคะ570 บาทนะคะ กระถางนี้นะ ใครสนใจกระถางไหนก็ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ เรามีบอนสีหลายสายพันธุ์นะคะ ไม่ใช่จะมีแต่ฮกหลงเนาะ แล้วก็กวนอิมพุ่มน่ารักน่ารักนะคะ พุ่มนี้นะกวนอิมนะคะ พุ่ม น่ารักมีอยู่10กว่าต้นนะคะกวนอิม พุ่มนี้นะ เราจะขายอยู่ที่400 บาท เช่นเดิมนะคะ400 บาทนะหมอเอาไปคู่กันนะคะเนาะ กวนอูกวนอิมฮกหลงนะคะ มี2กระถางนะคะ2กระถางนะ400 บาทนะคะ พุ่มนี้ก็400 บาทนะคะกวนอิม เป็นฟอร์มกอหมดนะคะ400 บาท แล้วก็จะมีฮองเฮานะคะ ฮองเฮาฟอร์มกอ ใบใหญ่มากนะคะใบใหญ่มากๆเลยเขายังเป็นฮองเฮาอยู่นะคะ เครื่องประดับยังมีอยู่แล้วก็ ยังสะดือเขายังลึกอยู่นะคะฮองเฮานะคะฮองเฮากระถางนี้จะขายอยู่ที่600 บาท600 บาทรวมส่งนะคะ ใครอยากได้กระถางไหนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะอันนี้ เป็นนาคราชแล้วนะคะเป็นนาคราชแล้วเนาะสะดือลึก สะดือไม่ได้ลึกนะคะสะดือตื้นแล้วนะ เขาแผงเป็นนาคราชนะคะเพราะใบเขา จะยาวแล้วนะคะเริ่มยาวแล้วเนาะ นี่นะคะ เนี่ยใบเขาจะยาวแล้วนะคะเนี่ยใบเขาจะยาวแล้วนะ อันนี้เป็นนาคราชนะคะค่อนข้างจะหายากกว่าฮองเฮานะคะเนาะ พุ่มนี้ก็จะอยู่ที่650 บาทนะคะ650 บาทนะคะ นาคราชนะ ใครสนใจ ต้นไหนกระถางไหนก็ สามารถสอบถามได้นะคะ ส่วนกระถางนี้เป็นปีกนางฟ้านะคะ เป็นปีกนางฟ้านะ เขาแผงเป็นปีกนางฟ้าแล้วนะคะใบเขายาวแล้วเนาะ ใบยาวออกมาแล้วกระถางนี้เราจะปล่อยอยู่ที่500 บาทนะคะ นี่นะคะใครสนใจนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ส่วนนางไหมพุ่มนี้นะคะพุ่ม เล็กๆน่ารักอยู่ที่350 บาทนะคะมีหลายต้นนะ มีอยู่ประมาณ 8-9 ต้นนะคะ350 บาทนะคะใครสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้เลย ยังไงเราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะใครสนใจเดี๋ยวเราจะ แปะเบอร์โทรไว้ให้นะคะขอบพระคุณทุกคนที่ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้กับเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ